สวัสดีครับ เจอกันใน fantasy 800 ครับผม วันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาถกประเด็นกันสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีกระแสข่าวซึ่งจะเป็นจริงหรือไม่จริง อันนี้เดี๋ยวค่อยรอติดตามชมกันในระยะยาวๆนะครับ ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับมีสิทธิ์ที่จะโดนฉีกแล้วก็ย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ ลิเวอร์พูลเองนะครับไม่ค่อยประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้สักเท่าไหร่ข่าวคราวทำนองนี้ก็เริ่มจะออกมานะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงผ่าตัดทีมนะครับ แล้วรายล่าสุดก็กลายเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ซึ่งว่ากันว่าจะมีค่าตัวถึงประมาณ 80 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะเอากันตามตรงข่าวนี้นะครับ มองย้อนกลับไปก็ได้เห็นว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้มีโอกาสนะครับ ไปนั่งทานข้าวนะครับกับกลุ่มทุนจากกาตาร์นะครับ และกลุ่มทุนกับจากกาตาร์เองนี้นะครับ ก็มีส่วนนะครับที่เป็นเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณไม่ถึง 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกเอามาผูกข่าวกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากมองจากลิเวอร์พูลในอดีตนะครับ ถ้าหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองนะครับสามารถที่จะขายทำเงินได้เหมือนกับที่ ขายเฟลิเป้คูตินโญ่ไปได้ ขณะที่ลิเวอร์พูลเองต้องการเงินทุนนะครับไปกันในการที่ไปเสริมทัพนะครับนักเตะที่ตัวเองต้องการในช่วงซัมเมอร์นี้ บางทีข่าวนี้มันอาจจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมเองค่อนข้างแพง ประกอบกับที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเองนะครับมักจะต้องเสียตัวผู้เล่นตัวหลัก ขายตัวผู้เล่นออกไปเพื่อระดมทุน ตราบใดก็ตามแต่ที่กลุ่ม FSG นะครับยังเป็นผู้บริหารของสโมสรและยังไม่ได้ขายสโมสรออกไปนะครับ จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงตอบไม่ได้นะครับ แต่ในอดีตที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลแข็งแกร่งขึ้นมาได้ ก็เพราะการขายผู้เล่นตัวหลักของทีมออกไป ได้เงินมา1ก้อนแล้วเอามาเสริมทัพ แล้วก็ทำให้ระบบและรูปแบบต่างๆของทีมนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็กลับมาประสบความสำเร็จอย่างเช่นปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากซาร่าต้องย้ายออกไป เนื่องจากการต่อสัญญาในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา สามารถที่จะรั้งตัวเขาไว้ได้ มีสัญญาออกมาก็จะทำให้ลิเวอร์พูลสามารถจะทำเงินจากดีลนี้ได้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะย้ายไปอยู่ ปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลหน้า เพราะลิเวอร์พูลต้องการเงินไปเสริมทัพนักเตะที่ตัวเองต้องการในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับ ค่าตัวจูดเบลลิงแฮมนะครับ มาเตอุสนูเนสนะครับ อย่างไหนยังจะมีมอยเซสไซเซโดนะครับที่ตกเป็นข่าวลิเวอร์พูลใช้เงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับ แล้วอุปนิสัยของทางด้าน FSG ไม่ใช่กลุ่มผู้บริหารที่พร้อมจะลงทุนในระดับหนักๆด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนโมฮัมเหม็ดซาลาห์บางทีในซัมเมอร์นี้นะครับอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าช่วงนี้นะครับ Fantasy 800 มีกลุ่มใน Facebook แล้วนะครับ เข้าไป กดติดตามกันได้นะครับ ก็จะมีทั้งสาระบันเทิงลูกหนังอะไรต่างๆ ให้ได้รับชมกันในนั้นนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกัน แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ